ปัจจุบันปริศนา วงศ์ศิริเปิดท้ายขายของ อดีตดาวรุ่งเจอตัวขายมะละกอข้างถนน ปัจจุบันปริศนา วงศ์ศิริไม่อายอาชีพสุจริตเปิดท้ายขายของ สำหรับอดีตนักร้องหมอลำรุ่นใหญ่ ไก่ ปริศนา วงศ์ศิริ ที่ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพขณะนั่งขายมะละกออยู่ริมถนน ทำให้คนมองตกอับหรือเปล่า ล่าสุดไก่ ปริศนาได้เปิดใจผ่านรายการถึงเรื่องราวดังกล่าว ว่าเราเป็นเกษตรกรมานานแล้ว แต่ไม่มีใครทราบว่าเราทำอะไร นอกจากเราไปร้องหมอลำ งานคอนเสิร์ตหมอลำ หรือแสดงละคร อาชีพนี้เราทำมานานแล้ว ปลูกข้าวสุขภาพ พืชผักผลไม้ แล้วเมื่อปีที่ผ่านมาตอนโควิดรอบแรก ก็ไม่คิดว่ามันจะเลวร้ายขนาดนี้ มีลุงคนนึงให้เราปลูกมะละกอฮอลแลนด์ ตอนนั้นเราก็ปลูกไป 15 ไร่ และมะละกอแขกดำอีก 5 ไร่ มะละกอมันไม่มีตลาดลง เพราะเดี๋ยวก็เจอคัตเตอร์ตลาดทุกราย คือขายไม่ได้เราก็ต้องทิ้งมะละกอวันละ 3-4 ตัน เลยตัดสินใจลงมาขายเอง คนคิดว่ามะละกอฮอลแลนด์น่าจะแพง เราขายก็ขายไม่แพง ก็น่าจะได้นะ วันหนึ่งปุ๋ยพันกว่า เราไปขายก็คิดว่าน่าจะได้ค่าแรงลูกน้องก็ยังดีกว่าเอาไปทิ้ง